ปักหมุด 5 ที่เที่ยวภูเขาใกล้กรุงเทพสูดอากาศบริสุทธิ์ในวันหยุด อยากไปเที่ยวภูเขาในช่วงวันหยุดนะคะ แต่ว่าไม่อยากไกลจากกรุงเทพเนี่ยวันนี้ Bugaboo Travel ปักหมุด 5 ที่เที่ยวภูเขามาฝากกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานจะมีที่ไหนบ้าง ที่แรกอุทยานเขาหินงูจังหวัดราชบุรี การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้น อุทยานเขาหินงูนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและโบราณคดีที่สวยแห่งหนึ่งของราชบุรีเลยค่ะ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือสะพานแขวนและทางเดินลอยน้ำที่จะต้องมาเดินเล่นถ่ายรูปเลยค่ะ ถัดมาเขาพญาเดินธงจังหวัดลพบุรี การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เขาพญาเดินธงนะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาตำบลพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ และจุดชมวิวที่สวยแห่งหนึ่งของลพบุรีเลย สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบด้านนะคะ โดยเฉพาะยามเช้าเนี่ยก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมค่ะ ถัดมาเขาช้างเผือกจังหวัดกาญจนบุรี การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เขาช้างเผือกนะคะ ตั้งอยู่บนอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีความสูงอยู่ที่ 1,249 เมตร ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงอันดับ 3 ของกาญจนบุรีเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการผจญภัยพิชิตยอดเขาช้างเผือก การเดินทางขึ้นไปยังยอดเขานะคะ จะใช้เวลา 2 วัน 1 คืนค่ะ โดยมีเส้นทางความชันและราบสลับกันไปนะคะ ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร ซึ่งเมื่อขึ้นไปนะคะ เราก็จะพบกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของเทือกเขาที่สลับซับซ้อน โดยอุทยานนะคะ จะเปิดให้เข้าชมระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมของทุกปีค่ะ ถัดมาเขาหล่นจังหวัดนครนายก การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง เขาหล่นนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะ มีเส้นทางปั่นจักรยานเสือภูเขานะคะ มุมถ่ายรูปยอดฮิตหลากหลายมุม และจุดชมวิวที่มองเห็นทัศนียภาพของเมืองนครนายกค่ะ สุดท้ายกับเขาอีบิดจังหวัดเพชรบุรี การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เขาอีบิดนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปสุดฮิตนะคะ ที่หลายคนเนี่ยเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยค่ะ ด้วยทิวทัศน์ที่มีต้นสนเรียงกันเป็นทิวแถว และเบื้องหลังเป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อน มีบ่อน้ำเล็กๆ และโขดหินน้อยใหญ่อยู่เบื้องหน้านะคะ บอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ ถ้าถ่ายรูปออกมานะคะบรรยากาศคือเหมือนเที่ยวเมืองนอกเลย เขาอีบิดอยู่ในเขตสัมปทานโรงโม่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ วันหยุดแบบนี้นะคะ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ลองให้ภูเขาใกล้กรุงเทพนะคะ เป็นตัวเลือกดูค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ